โอเคครับมาดูต่อกัน ตอนนี้บรรยากาศก็เย็นสบายแล้วนะครับนะลมๆเย็นสบายแล้วครับ เหมาะแก่การตกปลาเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับนะ <laughs> ไม่ร้อนนะครับ ด้านหน้านี่น่าสนใจครับ กัดโดนเปล่า โดนโดน โดนโดน กัดโดนเปล่า โดนโดน โดนโดนโดนกัดโดนกระโดดเลย นี่ไงเหมาะแก่การตกปลาเป็นอย่างยิ่งครับผมบอกแล้ว โดน ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น ใหญ่ด้วยหนึ่งสองสาม อ้าซอยสุดยอดครับตัวนี้ โอ้โหโลนึง โอ้โหกิโลแน่นอน อือหือดูดิครับ ว้าว โอ้โหเอาจนได้นะครับนะนี่ครับตีเข้าไปตรงที่มันเป็นตะไคร่น้ำนะครับนะ เคาะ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 นะครับเหมือนที่ผมบอกนะเหยื่อพอลี่ตัวนี้นะครับนะ ให้ดีนะครับเคาะเคาะเคาะครับมีตัวมีตูมแน่นอนครับไม่มีพลาดหรอกครับ แล้วตัวนี้ปลาสมบูรณ์ครับใหญ่ทั้งหัวทั้งตัวเลยนะครับนะโอ้โห สุดยอดเลย นี่ครับ ปาด โอ้ย ผมรอจังหวะให้มันมุดเลยนะครับนะพาเหยื่อมุดน้ำเลยนะครับเพื่อเอาชัวร์นะครับนะนี่ตาเบ็ดทะลุมาอีกฟากหนึ่งเลยครับนี่ดูดินี่สายเกี่ยวเข้าไปข้างในมันเลยนะครับนี่อย่างนี้เลยครับหมดสิทธิ์หลุดครับ ต่อให้ยังไงก็ปากฉีกถึงจะหลุดนะครับนะ นี่ครับโอ้ยเคาะไปด้านหน้านะ สามสองสามไม้หรือไงนี่แหละเคาะเคาะเคาะนะครับอาศัยการเคาะนะ เคาะไปเคาะมาครับโดน จังตัวเลย โหนี่ครับต้นกล้ากับน้องนนท์มานะ โชว์เด็กครับ โอ้โหใหญ่เบ้อเริ่มเลยตัวนี้สุดยอด โอ้ว้าว โอ้พอลี่ครับทำงานอีกแล้ว แล้วก็วันนี้มา test ไมค์ wireless ด้วยนะครับนะ นี่ครับได้ตัวไซส์สวยๆให้ test ไมค์ wireless ด้วยเกี่ยวกันไหมเนี่ยกับ test ไมค์ wireless <laughs> โอ้โหสะบัดหลุด นี่ครับ trophy ปีนี้ครับมาแล้ว หนึ่งกิโลพอดีนะครับนะหนึ่งกิโลพอดีเป๊ะๆเลยครับดูสิครับไซส์ นี่ ใหญ่ๆอ้วนๆเลยครับตัวนี้ตันมากเลยนะ อ้วนตันเลยครับโอ้โห ดูดินี่ครับหลักฐานหนึ่งกิโลนะ เป๊ะๆครับ นี่ครับสมบูรณ์มากเลยตัวนี้ ดูเหมือนมันเล็กนะครับนะแต่มันอ้วนตันนะครับนี่ดูดิ โอ้โห โคตรอ้วนตันอะดูดิเทียบกับมือผมนะ เทียบกับอะไรดีเอาขวดน้ำก็ได้นี่ไงนี่ขวดน้ำอยู่พอดีเลย นี่ครับดูดิเทียบกับขวดน้ำนะ ดูครับข้างตัวนะกับขวดน้ำ นี่ครับ นี่ครับรอบตัวกับขวดน้ำโอ้โห ตัวนี้โทฟี่ของปีครับสุดยอดเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนฮะ